สวัสดีครับ วันนี้เราอยู่กับงานเปลี่ยนจอ Android MAZDA 2 SKYACTIV นะครับ รุ่นนี้เป็นรุ่นที่มีจอมาจากโรงงานนะครับผม มันจะมี iDrive ตรงกลางด้วยนะครับสำหรับ control วิทยุนะครับ ตอนนี้วิทยุก็อยู่ในโหมดของ Apple CarPlay ไร้สายนะครับ เป็นที่นิยมกันมากนะครับสำหรับสาวก iPhone นะครับที่ใช้นะครับ หน้าจอก็สว่างนะฮะ ทัชสกรีนลื่นไหลนะครับ ตรงนี้เป็น Wireless CarPlay นะครับ สามารถเล่น Google Map อะไรต่างๆได้นะครับ แผนที่ ตอนนี้ iPhone ยังไม่ได้กดอนุมัตินะครับ ก็สามารถโหลด JOOX Spotify ต่างๆได้นะครับ เรากลับมาดูนะครับ หน้าหลักนี่ครับ หน้าจอคมชัดมากนะครับ ทัชสกรีนเบาๆลื่นไหล นะครับ เชื่อมต่อ Wi-Fi นะครับ ฟังก์ชันพวงมาลัยนะครับ เพิ่มเสียงลดเสียงนะครับ Next กับ Reverse นะครับผม ก็สามารถ control ที่พวงมาลัยได้ เพิ่มเสียงลดเสียง
ในวันที่ฝนพรำแต่คิดถึงกัน
control พวงมาลัยทุกปุ่มใช้งานได้ปกติครับผม อันนี้รับสายวางสายนะครับ กดเข้าโหมดโทรศัพท์ เรามาดูปุ่มตรงกลางนะฮะเราจะกดเพิ่มเสียงลดเสียงนะครับ เห็นไหมฮะ ใช้งานได้ปกตินะครับ แล้วก็กดปุ่มบ้านนะครับ กดปุ่มเปลี่ยนโหมดนะฮะ เปลี่ยนโหมดตรงนี้ได้นะครับ กดไปก็จะเปลี่ยนโหมดไป เปลี่ยนโหมดไปนะฮะ ตัวนี้จะเป็นนำทางนะครับ เข้าสู่ Google Map เลย นะครับ เช็ค ปุ่มเดิมนะ อันนี้ก็จะเป็นปุ่ม back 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 กลับไปนะครับ เข้าสู่หน้าเมนูหลัก อันนี้เป็นรูปดาวนะฮะกดปุ๊บจะเข้า FM นะฮะ FM นี้ก็สามารถเลือก
ค่ะถ้าท่านที่นั่นก็คือขอให้
เลื่อน คลื่นได้นะครับ หมุนหาคลื่น ทีละ 0.5 ได้นะครับ เป็นรุ่นที่มีจอมาจากโรงงานนะครับคันนี้ กล่องแคนบัสเราเสร็จสมบูรณ์เรียบร้อยนะครับ กล้องมองหลังนะครับ กล้องมองหลังนี่เป็นกล้องเดิมของลูกค้านะครับ ลูกค้าไม่เปลี่ยนจอนะครับ กล้องมองหลังก็เลี้ยวตามพวงมาลัยได้นะครับผม เลี้ยวซ้ายนะครับ นี่ก็จะเป็นเลี้ยวขวา นะครับ ฟังก์ชันเมนูเดิมๆของรถยังใช้งาน